ถ้าคนรู้สึกว่าร่างกายฟื้นตัวช้าลง สมองไม่ค่อยโล่ง และขับถ่ายไม่ค่อยดี นี่คือสัญญาณที่หลายคนเจอ สุขภาพดูซับซ้อนขึ้นทุกปี แม้กินเหมือนเดิม แถมก็พักผ่อนเพียงพอ แต่ร่างกายกลับไม่ตอบสนองเท่าเดิม แล้วถ้าฟักทองที่คุณกินประจำเป็นของดีที่ถูกมองข้ามล่ะ คลิปนี้จะพาคุณไปรู้ข้อดี สิบ ข้อของฟักทอง ที่มีทั้งข้อมูลจากไทยและต่างประเทศรองรับ ว่าทำไมการกินประจำจึงช่วยร่างกายหลายระบบ ทั้งลำไส้ หลอดเลือด สมอง และระบบพลังงานได้มากกว่าที่คิด ในแต่ละวันร่างกายมักส่งสัญญาณเล็กน้อยที่สะท้อนการทำงานภายใน เช่น การขับถ่ายไม่สม่ำเสมอ สมองทำงานช้าลงระหว่างวัน หรือหิวไม่เป็นเวลา อาการเหล่านี้สัมพันธ์โดยตรงกับระบบเผาผลาญและสารอาหารในมื้ออาหาร การขับถ่ายที่ช้าหรือท้องผูกบ่อยในผู้สูงอายุ สัมพันธ์กับปริมาณใยอาหารที่รับประทานต่อวัน ฟักทองมีใยอาหารประมาณ สองจุดเจ็ด กรัมต่อถ้วย ซึ่งสามารถเพิ่มมวลกากอาหาร กระตุ้นการเคลื่อนไหวของลำไส้ และลดความจำเป็นในการใช้ยาระบายอย่างต่อเนื่อง เมโยคลินิกระบุว่าใยอาหารชนิดไม่ละลายน้ำในพืช ช่วยให้ลำไส้บีบตัวเป็นจังหวะ และลดความเสี่ยงของท้องผูกในผู้สูงวัยได้อย่างเป็นธรรมชาติ ในกรณีที่มีการบริโภคฟักทองเป็นประจำ โดยเติมน้ำตาล ระบบขับถ่ายมักจะแสดงการตอบสนองเชิงบวกภายใน สองถึงสาม วัน ถ้าในมื้ออาหารของคุณมีฟักทองอยู่เสมอ แสดงว่ากำลังดูแลลำไส้ได้ตรงจุดโดยไม่รู้ตัว ผู้สูงวัยบางรายมีระดับน้ำตาลในเลือดแปรปรวน โดยเฉพาะหลังทานข้าว สิ่งนี้เรียกว่า postprandial hyperglycemia ซึ่งเป็นภาวะที่น้ำตาลพุ่งสูงหลังมื้ออาหาร ฟักทองจัดอยู่ในกลุ่มอาหารที่มีดัชนีน้ำตาลระดับต่ำถึงปานกลาง ประกอบด้วยใยอาหารชนิดละลายน้ำ ซึ่งมีบทบาทในการชะลอการดูดซึมกลูโคสเข้าสู่กระแสเลือด งานวิจัยระบุว่าไฟเบอร์ในฟักทองช่วยลดความเร็วในการดูดซึมคาร์โบไฮเดรตและส่งผลโดยตรงต่อการควบคุมระดับอินซูลินในระยะยาว ถ้าคุณเคยเลือกฟักทองต้มแทนของกินของหวาน นั่นคือการตัดสินใจที่สนับสนุนสมดุลระดับน้ำตาลอย่างมีเหตุผล ภาวะสมองล้าและอาการเบลอในช่วงบ่าย สัมพันธ์กับความเครียดระดับเซลล์ และการขาดสารต้านอนุมูลอิสระ ฟักทองมีเบต้าแคโรทีน แมกนีเซียม และวิตามินที่เกี่ยวข้องกับการปกป้องระบบประสาท บทความจาก Healthline ระบุว่าเบต้าแคโรทีนมีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระ ช่วยป้องกันความเสื่อมของเซลล์สมองในระยะยาว และแมกนีเซียมในฟักทองมีบทบาทในการรักษาสมดุลสารเคมีในสมอง ที่เกี่ยวข้องกับการโฟกัส ความจำ และอารมณ์ ผู้ที่รับประทานฟักทองเป็นประจำ อาจสังเกตได้ว่าอาการเบลอระหว่างวันลดลง โดยไม่ต้องพึ่งกาแฟหรือคาเฟอีน ฟักทองมีบทบาทในระบบที่ใกล้ตัวมากที่สุด ตั้งแต่การขับถ่าย ระดับน้ำตาล ไปจนถึงความชัดเจนของสมอง ทั้งหมดนี้เป็นผลที่สัมผัสได้ในชีวิตประจำวัน และยังไม่ใช่จุดสูงสุดของศักยภาพของฟักทอง ผลกระทบของฟักทองไม่ได้จำกัดแค่สิ่งที่รู้สึกได้ในวันต่อวัน แต่ยังส่งต่อไปถึงระดับพลังงาน หลอดเลือด และระบบฟื้นฟูร่างกายที่ลึกกว่านั้น และนั่นคือสิ่งที่กำลังจะพูดต่อในช่วงถัดไป ร่างกายไม่ได้ทำงานเป็นชิ้นส่วนแยกจากกัน ทุกระบบเชื่อมโยงถึงกัน โดยที่หลายคนอาจไม่รู้ตัวว่าอาหารเพียงหนึ่งอย่าง ก็สามารถส่งผลต่อหลายระบบได้พร้อมกัน ฟักทองคือหนึ่งในอาหารแบบนั้น เพราะสิ่งที่เริ่มต้นจากใยอาหารและวิตามิน เอ ขยายผลต่อไปไกลกว่าที่คาดคิด มีผู้สูงอายุจำนวนไม่น้อยที่รู้สึกว่าระหว่างวัน ร่างกายหมดแรงเร็วกว่าที่ควรจะเป็น ทั้งที่กินอาหารครบและพักผ่อนเพียงพอ ความรู้สึกอ่อนเพลียสะสมโดยไม่ทราบสาเหตุ มักสัมพันธ์กับระดับแมกนีเซียมที่ต่ำกว่าปกติ และระบบเผาผลาญพลังงานที่เริ่มช้าลง ฟักทองให้พลังงานเชิงบวกที่ไม่พุ่งเร็วและไม่ตกฮวบ โดยมีคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน ไฟเบอร์ และแร่ธาตุหลายชนิดร่วมกันทำงาน แมกนีเซียมในฟักทองยังมีบทบาทในการช่วยให้กล้ามเนื้อทำงานได้ดีขึ้น โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุที่มีปัญหาอ่อนแรง หรือเหนื่อยง่ายจากการเคลื่อนไหวเบาๆในชีวิตประจำวัน สิ่งที่ผู้หญิงหลายคนสังเกตได้โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือวัด คือสภาพผิวที่เริ่มเปลี่ยนไป ฟักทองมีวิตามิน A C และ E ที่ช่วยสร้างคอลลาเจนตามธรรมชาติในชั้นผิว และยังมีเบต้าแคโรทีนที่ช่วยลดการทำลายเซลล์ผิวจากอนุมูลอิสระ การรับประทานฟักทองเป็นประจำ ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องลำไส้หรือหัวใจ แต่รวมถึงผิวที่ค่อยๆดูสดใสขึ้น แบบไม่ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ราคาแพง ผู้ที่กินฟักทองเป็นประจำหลายสัปดาห์ มักเริ่มรู้สึกว่าผิวไม่แห้งตึงเหมือนเดิม และมีความยืดหยุ่นมากขึ้น แม้จะอยู่ในช่วงอากาศแห้งหรือเปลี่ยนฤดู นอกจากผิวพรรณอีกจุดหนึ่งที่ได้รับผลชัดเจน คือการมองเห็น ฟักทองมีลูทีนและซีแซนทีน ซึ่งเป็นสารสำคัญที่พบในจอประสาทตา และทำหน้าที่กรองแสงสีฟ้า ปกป้องจอประสาทตาจากความเสื่อม ฟักทองยังมีบทบาทในการลดความเสี่ยงของโรคต้อกระจก และจอประสาทตาเสื่อมในผู้สูงวัย โดยไม่ต้องพึ่งอาหารเสริม ลูทีนในฟักทองมีโครงสร้างที่ดูดซึมได้ดี และเมื่อกินร่วมกับไขมันดี เช่น น้ำมันมะกอก หรือน้ำมันรำข้าว ยิ่งช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารเหล่านี้ได้มากขึ้น ในระดับที่ลึกขึ้น ระบบหลอดเลือดได้รับประโยชน์จากโพแทสเซียมและแมกนีเซียมที่มีในฟักทอง แร่ธาตุสองชนิดนี้มีบทบาทในการคลายกล้ามเนื้อหลอดเลือด ปรับสมดุลความดัน และลดการสะสมของคราบไขมันในผนังหลอดเลือด ผู้ที่บริโภคอาหารที่มีโพแทสเซียมสูงเป็นประจำ มีแนวโน้มจะมีค่าความดันโลหิตที่อยู่ในเกณฑ์คงที่มากกว่า และลดโอกาสเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวแบบฉับพลัน ฟักทองจึงไม่ได้ดีเฉพาะสำหรับคนที่มีปัญหาแล้วเท่านั้น แต่เหมาะสำหรับการป้องกันล่วงหน้าในระยะยาว ทั้งหมดนี้คือผลของอาหารธรรมดาที่หลายคนอาจกินโดยไม่รู้เลยว่า มันทำงานต่อเนื่องกับหลายระบบในร่างกายพร้อมกัน และถ้าฟังมาถึงตรงนี้ แสดงว่าคุณเป็นคนที่ใส่ใจสุขภาพ และเลือกฟังข้อมูลแบบไม่ตัดสินแค่ภายนอก ถ้าคุณคิดว่าเนื้อหานี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตามช่อง สูงวัยใจเกินร้อย เพื่อไม่พลาดความรู้สุขภาพที่อัปเดตสำหรับคนวัยคุณโดยเฉพาะ และถ้าคุณมีประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับฟักทอง หรือเคยลองเปลี่ยนมากินประจำ แวะมาเล่าให้ฟังในคอมเมนต์ได้เลยครับ ในช่วงต่อไปเราจะพูดถึงระบบลึกที่สุดในร่างกายที่ฟักทองมีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งเรื่องภูมิคุ้มกัน โรคเรื้อรัง และความชราที่หลายคนคิดว่าหยุดไม่ได้ แต่จริง ๆ แล้วชะลอได้ หากเริ่มจากสิ่งที่ง่ายที่สุดบนจานข้าว ไม่ใช่ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในร่างกายจะสังเกตได้ในทันที หลายระบบค่อยๆ เสื่อมลงช้าๆ จนกว่าจะเกิดปัญหาที่รุนแรงขึ้นในภายหลัง ระบบภูมิคุ้มกัน ระบบหัวใจ และกระบวนการเสื่อมสภาพของเซลล์ ล้วนเกี่ยวข้องกับสิ่งที่กินเป็นประจำทุกวันมากกว่าที่คิด ฟักทองอาจดูเป็นอาหารเรียบง่าย แต่สารอาหารในฟักทองจำนวนมาก มีบทบาทสำคัญกับระบบภูมิคุ้มกันที่มักอ่อนแอลงตามวัย โดยเฉพาะวิตามิน A C และ E ที่อยู่ในรูปของสารตั้งต้นที่ดูดซึมง่าย ช่วยเสริมการทำงานของเซลล์ภูมิคุ้มกัน ลดการอักเสบระดับเซลล์ และเพิ่มประสิทธิภาพของการฟื้นตัวหลังเจ็บป่วย ผู้สูงอายุที่ได้รับสารอาหารเหล่านี้สม่ำเสมอ มีแนวโน้มจะมีอัตราการติดเชื้อที่ต่ำกว่า และฟื้นตัวจากอาการป่วยได้เร็วกว่า ในทางการแพทย์ ระบบภูมิคุ้มกันที่ดี ไม่ใช่แค่การไม่เป็นหวัด แต่รวมถึงความสามารถในการควบคุมการอักเสบภายใน ลดโอกาสการเกิดโรคเรื้อรัง เช่น ข้อเสื่อม ลำไส้อักเสบ หรือแม้แต่ภาวะหลอดเลือดอักเสบแบบเรื้อรัง การกินฟักทองอย่างสม่ำเสมอ อาจไม่ใช่การรักษาโดยตรง แต่เป็นการสนับสนุนสภาพแวดล้อมในร่างกาย ให้สมดุลพอที่จะฟื้นตัวได้ไว ในทุกครั้งที่มีความเครียดทางร่างกายเข้ามา อีกจุดที่ฟักทองมีบทบาทเด่น คือการสนับสนุนระบบหัวใจและหลอดเลือด โพแทสเซียมในฟักทองทำหน้าที่คล้ายตัวควบคุมแรงดันภายในระบบหลอดเลือด ช่วยให้ผนังหลอดเลือดคลายตัว ไม่ตึงตัวมากเกินไป ส่งผลให้ระดับความดันโลหิตอยู่ในช่วงที่เหมาะสม แมกนีเซียมและสารต้านอนุมูลอิสระในฟักทอง ยังช่วยลดการสะสมของคราบไขมันตามผนังหลอดเลือด ซึ่งสัมพันธ์กับลดความเสี่ยงของโรคหลอดเลือดหัวใจ คนที่เริ่มต้นดูแลหัวใจตั้งแต่ยังไม่เจ็บป่วย ถือว่าเป็นคนกลุ่มน้อยที่เข้าใจร่างกายแบบลึกจริง ๆ และถ้าคุณเป็นหนึ่งในนั้น ขอให้คุณรักษานิสัยนี้ไว้ให้ได้ ระบบหัวใจเป็นหนึ่งในระบบที่เสื่อมช้าที่สุด แต่หากเกิดปัญหามักรุนแรงและกู้คืนได้ยาก ดังนั้นการดูแลด้วยวิธีธรรมชาติแบบสะสมทุกวัน อาจเป็นแนวทางที่เหมาะสมที่สุดสำหรับผู้สูงวัย ที่ต้องการลดความเสี่ยงโดยไม่พึ่งยาในทุกมื้ออาหาร สุดท้ายคือระบบที่ทุกคนหลีกเลี่ยงไม่ได้ คือกระบวนการชราภาพของร่างกาย แม้จะไม่สามารถหยุดอายุได้ แต่สามารถชะลอความเสื่อมของเซลล์ ได้ผ่านสารต้านอนุมูลอิสระที่เพียงพอ ฟักทองมีเบต้าแคโรทีน ซีแซนทีน ลูทีน และวิตามิน ที่มีบทบาทในการยืดอายุการทำงานของเซลล์ ไม่ใช่แค่ในอวัยวะที่มองเห็นได้ แต่รวมถึงสมอง หัวใจ และระบบประสาททั้งหมด ซึ่งล้วนเป็นระบบที่มีความเปราะบางขึ้นเรื่อยๆ ตามอายุ ผู้ที่กินฟักทองเป็นประจำ มักได้รับสารเหล่านี้ในปริมาณที่เพียงพออย่างต่อเนื่อง ซึ่งเมื่อสะสมผลในระยะยาว จะช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวดีขึ้น หลังการเจ็บป่วย ลดอัตราการอักเสบแบบเรื้อรัง และคงความสามารถในการใช้ชีวิตประจำวัน โดยไม่ต้องพึ่งพาอุปกรณ์ช่วยเหลือ ฟักทองอาจไม่ใช่คำตอบเดียวของการมีสุขภาพดี แต่มันคือหนึ่งในฐานสำคัญของการสะสมทุนสุขภาพแบบยั่งยืน โดยไม่ต้องซื้อเพิ่ม ไม่ต้องเปลี่ยนพฤติกรรมมาก และไม่ต้องเสียเงินกับสารสกัดที่ไม่แน่ใจว่าจะได้ผลจริงหรือไม่ การเริ่มต้นจากฟักทองในมื้ออาหารธรรมดา คือจุดเริ่มของการดูแลหัวใจ ภูมิคุ้มกัน และกระบวนการเสื่อมของร่างกาย โดยไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องกลัว แค่ทำให้ต่อเนื่อง แล้วร่างกายจะตอบแทนคุณในแบบที่ดีที่สุด สุขภาพที่ดีไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มาจากสิ่งเล็กๆ ที่คุณเลือกทำซ้ำทุกวัน ฟักทองอาจดูธรรมดา แต่มีผลกับหลายระบบในร่างกาย ตั้งแต่ลำไส้ หลอดเลือด สมอง ไปจนถึงภูมิคุ้มกัน และการชะลอวัย การดูแลร่างกายไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนชีวิตทั้งหมด แค่เลือกสิ่งที่ทำได้จริง และทำต่อเนื่อง ถ้าคุณกินฟักทองเป็นประจำอยู่แล้ว นั่นคือสิ่งที่คุณกำลังทำถูกต้อง โดยไม่ต้องพึ่งอาหารเสริมราคาแพง ถ้าฟังมาถึงตรงนี้ แสดงว่าคุณใส่ใจตัวเอง และกำลังดูแลร่างกายในแบบที่มีเหตุผลไม่ตามกระแส อย่าลืมกดติดตามช่องสูงวัยใจเกินร้อย เพื่อรับข้อมูลสุขภาพที่เชื่อถือได้ และใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ขอบคุณที่ฟังจนจบ และขอบคุณที่ยังเลือกดูแลร่างกายของคุณเองทุกวัน